ทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะไป ถ่ายรูปเล่นกันที่ อาคารที่พักนักกีฬาสามร้อยเตียง ซึ่งเป็นที่ทำงานเราเอง ที่อยู่การกีฬานะครับผม เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกันเนาะ ไปดูว่า มีอะไรให้ถ่ายบ้างช่วงนี้ ซึ่งเคยถ่ายมาเยอะแล้ว เล็กแห้งหมูต้มยำพิเศษ ขอน้ำซุปด้วยนะครับ ซึ่งแล้วครับสามร้อยเตียงวันนี้ก็ เดี๋ยวเรา มา หามุมสวยๆ ของสามร้อยเตียงถ่ายรูปเล่นกันดีกว่านะครับ อาคารที่บ้านนักกีฬาสามร้อยเตียง โอเค เฮ้ย ล็อกล็อกอัตโนมัติเหรอ ขอบคุณมากครับ